ล้างแค้น
ไม่ได้ล้างแค้นแค่อยากเล่นเมื่อกี้แม่งคือเล่นตาม request แล้วก็ลืมหมดแล้วว่าเล่นยังไงไงไอ้เหี้ยหลาย deck เกินเล่นหลาย deck เกินไงเล่นหลาย deck เกินก็จำไม่ได้ไง
เห็นไหมต้องเล่นแค่ครั้งนี้เด็กเดียว
ไอ้บอ
เล่นหลาย deck เกินก็จำเทคไม่ได้ไง
หนึ่งไง
หนึ่งกระจอกจริง
อย่างโง่เลย
20หน้าได้หนึ่งมึงยังจะทอยอีกเหรอจ๊อบ
14 ไง
มึงแม่งทอยก็ได้
เผื่อมันออกหนึ่งเหมือนกันไง
ขี้จริง
โอ้เฮ้ยเอาไปทำ deck profile มาปะเนี่ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนสี
ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวของแง้มก่อน ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่
อ่ะมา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 
อยู่ดีๆ
อินโทรที่ดีสุดในระเดีย
ไม่น่าใช่แต่ก็ไม่แน่ไง
ไม่แน่
ไม่แน่ อาจจะใช่
เป่า
เอาเปล่ากูเริ่มก่อน
ไหม
ลืมไม่ได้อ๋อ
ลืมไม่ได้ ลืมไม่ได้เลยครับ
ไว้นี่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  ไว้นี่ไว้นี่ ไป โอ้นี่ลงไหน
ฟูอาร์ตไปเดียวเจ๊กันน้องๆคนตัวเจ็ด
อะไรวะ ไม่หาเพิ่มอ่ะโง่
โง่โง่ไหม
โง่ เด็กใครโง่นี่โง่ใช่ไหมนะ
เชี่ยเจ็บสัตว์นรก
ได้แค่เจ็บ
ควายโง่ไก่ควายโง่ไก่
แต่มา
เดียพี่โดนอ่ำมามาอ่ำอ่ำมา
คนดังปั๊มทองเวน
พาเวน
ฮิตเทค
เทคเลย
เจอกันนะ
เทคเลย
ขี้พลัง
อุ้ยพาเวนฮิวไง พาเวนไง
พาพ่อมึง
<laughs> พอละ
14
พาเวนไง
เทิร์น พาแหวนเฉยอะ
อ่ำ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 
มูลากูไม่มียืนหมื่นมั้งวะทำไมตัวนี้ไม่ยืนหมื่นวะ
เบาๆ ยืนมือก็เก่งนะมันก็จะไม่ตี16ไงตี17ไงเก่งไป
ที่ไหน
ตีข้าง
เนี่ยปล่อย
อุ้ย ติว ตีข้างก่อน
เป็นเหี้ย
ตีแวน
ปล่อย
เอาแวนเลย
ยินไม่ขึ้นดอพาวแวน
อุ้ย
อุ้ย
เทิร์นจั่ว
แรงยิงเลย
ก็โอ้โห
ลุกขึ้นมา
ก็อ่ำมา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 ครับน้องๆ กูจะอินโทรนี้เป็นอินโทรหลังยิงนะเนี่ยเดีย
เอออ้าม
แวน แวน
จะแตกแล้วเหรอ อู้
แวน
ปล่อย
ยีน พลังให้คนนี้ ดูที่
อุ้ย
จบไหม
จบไหมจบไหมทำอะไรได้อีกอะ
จบแหละ
ไม่ฮีน เหี้ยจัง
ก็รับเดมก็รู้ไงเดี๋ยวฮีนไงรับเดมไง
โอ้
โม้ไอ้เหี้ยมั่วไอ้สัส
โม้ไปเรื่อย
โม้ไปเรื่อยอ่ะเหี้ย7
แม่
ตัดไหม โอ้บาสกูใช้เหลือๆอะไรเหี้ยอย่างเงี้ย
ทำได้ไหมแตกแน่
เทคแวน
ได้เลย
หนึ่งสองใบหนึ่งใบแรก เชี่ยหงุดหงิดว่ะแม่งมันเล่นอย่างเงี้ยกูอยากกำหมัดว่ะ เชี่ยนี่ก็ได้
ก็มัน ก็มัน
ก็มาดิ
ก็มัน
โซบาส เก็บมันไว้ใต้กอง
ก็มัน
กับอะไรก็ได้
แบมือ
ไงแดมไง
กำมัดยกนิ้ว โกรธไหมโกรธโกรธก็ด่าโกรธก็ด่า
วันเลย <laughs> วันเลย
แหวนละ
ถอย
32
32 33
คิดชิวแป๊บ ไม่ใช่มึงไอ้ยี่เคดำพ่อมึง26เท่าไหร่นะ
3
33
ปล่อยเลยเหรอปล่อยแม่ง
ปล่อย ปล่อยนะ
ปล่อย
ขีเผาสแตนพ่อมึงเผาข้าง ฮิวเผาข้าง
โอ้ยคิวอีก
ภูเทพเสงไง
พูดที่เสงไงล่ะ
เสียจริงเลยยัดแม่นะพี่
เทค โอ้ของดีเวน3ทิก
เท่าไหร่
18 28 33
33เลยเหรอ
3ทิกอ่ะน้องๆอ่ะ34อ่ะบวก1,000ด้วยแถวหน้า
31 5,000เนาะ
ไป5,000
กูแลท่าชาแนลที่กลับเชียงรายแล้วทิ้งคางเงไว้
<laughs> จั่วนี่ขึ้นมือ
โคโรเจนชาแนลไง
จั่ว
โคโนเจ็ตชาแนลไงล่ะครับน้องๆ
สไตร์
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเนี่ยเดี๋ยว เหี้ยเนี่ยจะตายแล้วเหรอ กูเนี่ยจะตายแล้วเหรอ
ไตกิววะความ
จะแตกแล้วเหรอ
จะแตกแล้ว
ออกมา
อ้ำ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 
อืมอืมอืม อืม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 
ดีไหมดีแหละฐานแหละเนาะฐานเหรอดูนี่แป๊บ ฐานดีไหมนะไม่ เฮียนี่ไง2,000
อ๋อเชนี่
เชียนี่
<laughs> เฮ้ย
เฮียนี่ รู้สึกไม่ชอบเฮียนี่ใช่ไหม
เชนี่
ไม่ชอบเฮียนี่ใช่ไหม
ไม่ชอบ
ทำไมอะโกรธมันเหรอ
ไม่ชอบ
โกรธมันใช่ไหม
กำมา
โกรธเฮียนี่เหรอ5,000เฮียนี่ เหลือเชียนี่กี่ตัววะ ได้อยู่ โซบาสเลย โซบาสเชียนี่ไป หงายตัวเองไง เอาเชียนี่ออกมา เชียนี่
หมดนะหมดนะ
เอาหมดแล้วสายอะ
นี่
หมดแล้วสายอะ หมดแล้วสายอะ ดีไหมวะไม่ต้องของงี้ อันนี้ก็นี่ไง อันนี้มันตีไม่เข้าไง 9,000ไง ไม่คิดเทค
ไม่บอก
ไม่คิดโยนตัวหนึ่ง 2,000 ทีหลังไงเหี้ย
ก็ถามมันไม่รู้เลยเหี้ย
เออ
ที่กัด
มึงเตะเหรอ
มึงเตะให้ตีเหรอเตะอะไรก็ได้ป่าวะ
เตะให้ตีไม่ใช่เหรอ
ไม่เรื่องเรียกการ์ดคู่แข่งเชียร์นี่
เชี่ยนี่เหรอ
เชียร์นี่ไปเลย
เชี่ยนี่นะเชี่ยนี่ไม่ฮิตนะ
ไม่ฮิตไง
ชี้นี่ ตัดไหม
ทิกเกอร์ไง เหยียดแมวมั่วดอ ชาร์จเปรตไอ้สัส
พวกเบี้ยเลย พวกเบี้ยดิพวกเบี้ยดิ
คิดยังไงวะเดีย คิดยังไงวะ เก็บการลบเกรด3ก็บวกเกรด3เข้ามาคืนวะ
เชี่ยนี่
ฉีมัทธา
ปล่อยไหม
อยากเล่นดีๆอ่ะเล่นดีๆก็ได้จริงๆถ้ากูเล่นไม่ดีกูปล่อยแล้วจริงๆนะเชื่อกูป่ะพี่จี
กะนะ ฮะ โอเค
โอเคดีละกูปล่อยกูตาย <laughs> กูปล่อยกูตาย
ดีไหมวะแม่งไม่หลุดติ่งให้เฮียนี่
โอเคโอเค ขอหมื่นมา
ขอ 5,000
<laughs> มึงให้เอาไหน
ฮะไอ้นี่แต่เดี๋ยว
ไอ้เฮียนี่ตีเท่าไหร่
16 16 6 2ขี้ไอสัตว์ทุกตัว <laughs> 2ขี้ทุก
อ๋อเหรอปล่อยไม่ได้อยู่แล้วนี่ว่า
2ขี้ทุกตัว
น่าโง่ว่าจะปล่อยอยู่
ที่ 2,000 16 ที่ 2,000
จีกัด หยุดนะ หยุดทำร้ายกูเดี๋ยวนี้
16 16 20 25โอเคอยู่
นี่ไง
เชี่ยนี่ขึ้นมือไอสัตว์จบเทิร์นก็ได้อ๋อไม่ฮิตเนาะเดี๋ยวยังไม่
ไม่ฮิตจั่วก่อนจั่วก่อน
จวนเป็นไหนเนี่ยลงมา จวนหนึ่ง
โอเค
เก็บไปหนึ่งสัตว์เก็บมึงก็ได้แล้วก็นี่ขึ้นมือ จบเทิร์น
จบไหม หุ้ย
แตกมั้งเนี่ย
ไปมึงกี่ใบ
2 3 4 5 6เอง แตกมั้งเนี่ยจะกินนี่ก็แตกแล้วเนี่ย
แท็กเลยเหรอ
แตกดิเหี้ยอากาศไง
อาจจะไม่แท็กก็ได้นะ
แตกไอสัตว์
มึงรู้ได้ไง
โอ้ยทั้งมือกูยังไม่ถึงพลังมันเลย
จริงเหรอ
เออ แตกไง
สบัด
แตกไงโง่
กรกบอ
ขอหมื่นเพราะว่า
สามตัว สามใบ
บวก 2,000ก็คอมโบคอมจอยอะ
คอมถอย
หมื่น
ไม่มีตัดนี่หว่า5,000
เสร็จไปเลย ปล่อย
ไปเหรอ
เออ
เอาเป็นแตก โอเคโอเคเอาเป็น
แตก
แล้วก็อีก2ไดไว้ปุ่มว้า
แตกแอแตก
เอามีทำดิฟนี่ว่า
แตกแตกแตก
แตกไงแตกไง
แตก แตก แตกแตกแตกไง
ได้อย่างโม้ไอ้เหี้ยจะเหลือไอ้สัส
โคตรโม้เลยเจ็ดไม่